ผู้กอบด้วยคุณูปการอันใหญ่หลวง สืบเนื่องมาตั้งแต่ พุทธศักราช
มลามาวางถวายราชสักการะในวันนี้ บันทึก
กำลัง พอดีเลยป่ะพี่
ของท่านลงมาวางไว้นะครับที่ด้านข้างตามจุดนะครับ ลำดับถัดไปเรียนเชิญสำนักงานพัฒนาสังคมก็อย่าเพิ่งเก็บนะครับอย่าเพิ่งเก็บครับ
เลยคุณเจี๊ยบมาฝั่งนี้ฝั่งนี้
สองคล้องให้เลยก็ได้
นายกอยู่ตรงกลางครับแล้วหันเอียงซ้ายครับนายก คุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบยืนข้างๆนายกคุณเจี๊ยบ ท่านครับเอียงซ้ายนี่นะครับ